สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน ประเทศไทยของเราลักษณะภูมิศาสตร์เนี่ยทางฝั่งตะวันตกเนี่ยนะคะ เต็มไปด้วยเทือกเขาสูงค่ะ ในพื้นที่ที่เป็นป่าเขาเนี่ยก็จะมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านพึ่งพาตนเองมาแต่ไหนแต่ไร โดยเฉพาะเรื่องสมุนไพร เมื่อโลกเปลี่ยนไปการใช้สมุนไพรในชีวิตก็กลายเป็นสปาค่ะ เราจะไปที่ที่ไกลแล้วก็ลึกที่สุดเลย เกือบจะถึงป่าเลยนะคะ ก็คือบ้านคลองสะเหลาค่ะ ที่นั่นเขาจะมีสปาอะไรกันบ้าง เด็กๆจะเล่าให้ฟังค่ะ ใครๆก็อยากจะมีผิวพรรณสดใสสดชื่น คนกะเหรี่ยงก็มีผิวพรรณสุขภาพดี ไม่หวั่นแดดหวั่นลม ระหว่างการทำงานทำไร่ทำสวน ต้องมีเคล็ดลับแน่เลยค่ะ
คืนนี้ก็ถ่ายอยู่ที่โรงพยาบาลเลย
ต้องลองถามเด็กๆดูค่ะ
ถ่าย
เคล็ดลับอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ เคล็ดลับความสวยหล่อของบ้านเรามีอยู่ทุกที่เลยครับ ตรงนู้นก็มี ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มี หน้าเราก็มีด้วยครับ
ที่บ้านคลองสะเหลา ตำบลแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี หมู่บ้านของคนกะเหรี่ยงโผล่ ตำบลแก่นมะกรูด หมู่บ้านนี้อยู่ลึกและไกลที่สุดในตำบลเลยนะคะ เป็นหมู่บ้านริมป่าที่ขึ้นชื่อเรื่องสมุนไพรค่ะ
อันนี้เขาข้างขาวดำนี่สรรพคุณปวดหลังปวดเอว
ปวดหลังปวดเอว
ขอให้เด็กๆ พาเราเจาะลึกเรื่องสมุนไพร มาที่ไร่ลุงจูง
ปวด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 
พอเพียงเศรษฐกุลคนนี้ค่ะ
ไอ้พวกทาง นี้ที่จะ เราได้วิ่งเนี่ยที่จะเอาคุย
สมุนไพรคือพืชพันธุ์ที่เป็นยา
เลย
เริ่มต้นกันที่เก็บสมุนไพรเลยดีไหมคะ
แปลเลยว่า
มาดูต้นค้างคาวดำค่ะ
พูดข้างล่างตรงหัวมันก่อนครับตอนนั้น
ไร่ของลุงจูงมีเนื้อที่ประมาณ 8 ไร่ เต็มไปด้วยสมุนไพรนานาชนิด วันนี้จะเก็บสมุนไพรไปทำยาหม้อ คือต้มกินบำรุงร่างกายค่ะ สมุนไพรตัวแรกค้างคาวดำตัวนี้ค่ะ
อันนี้เป็นค้างคาวดำแล้วก็เวลามันเหมือนจะเหี่ยวตายมันก็จะกลายเป็นสีดำครับเราต้องค่อยๆฉีกไปแล้วก็ขูดน้ำรากออกมาครับ ใช้หัวที่อยู่ข้างล่างหน่อยครับ คือมาบ้าอยู่
ต้นค้างคาวดำเป็นพืชล้มลุก พอโตขึ้นมาแล้วเมื่อถึงเวลาก็เฉาโรยไป
มีรากอย่างนี้
มีเหง้าแอบซ่อนอยู่ใต้ดิน นำเหง้ามาต้มเป็นยาบำรุงร่างกายแก้ไข้
นี่ฉี่นี่
บางคนก็เคี้ยวใบสดกินเลย บอกว่าช่วยให้เจริญอาหาร
ไปต่อ
ฮะ จะรู้กุ้ยมันน่ะอยู่ ไอ้ชอบจะรู้กุ้ย
เดี๋ยวเราเดินดูมาแก้ นี่ชื่ออะไร
เกล็ดปลาช่อน ช่วยรักษาอะไร
ช่วยรักษาโรคได้หลายๆอย่างเนี่ย
ต้นเกล็ดปลาช่อน รูปร่างหน้าตาสวยงามมากเลยนะคะ
พันแก
มักจะนิยมนำไปปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบ มีสรรพคุณทางยา ปกติ
ชัว
จะเห็นเป็นพุ่มไม้เล็กๆ ประดับตามสวน แต่ต้นนี้ถือว่าโตมากเลยค่ะ เกล็ดปลาช่อนปลูกง่าย ขยายพันธุ์ได้ไวมากเลย รอบๆต้นใหญ่ มีต้นเล็กๆขึ้นหลายต้นเลยค่ะ เป็นไร่สมุนไพรที่ปลูกไปใช้ไป
ข้างขาวดำที่ก็ใช่ไปเอาในเดินแล้วมาปลูกอ่ะ
งอกใหม่ขึ้นเรื่อยๆ ดีจังเลยค่ะ
อันนี้ครับเก็บปลาช่อนครับเป็นเม็ดมันครับ กินดิบได้ครับ นี่ครับ มันเป็นแบบรสชาติ
จืดๆนั่นแหละ
จืดชืดเลยครับ
แล้วโยโย่แกพวกท่านเลยโย อาจารย์ไม่ใช่
กันนะ
อันนี้เขาเรียกว่าแกะกำลังชั้นสามเนี่ย
เศษกะละมังชั้นสาม
แกะชั้นสาม
เศษชั้นสามเศษกะละมังชั้นสาม
กำลัง กำลังชั้นสามไม่ใช่กำลัง
กำลัง เศษกำลังชั้นสาม เศษกะละมัง เศษ อันนี้เป็น ต้นแรกที่ปลูก ตั้งแต่หลายปีมาแล้วครับ
20 กว่าปี
20 กว่าปีครับ ใช้ได้ทุกส่วนเลยครับ
และสรรพคุณอะไรเหรอครับ
อันนี้สรรพคุณ เรากินเนี่ยเรามีพลังดีขึ้นอีกอย่างหนึ่ง ถ้าผู้หญิง อยู่ไม่ปกติแบกเลือด มามั่งไม่มามั่งนั่นนะถ้ากินมันจะถ่ายเลือดเลยเนี่ย แก่เลยเนาะ
กำลังช้างสารเป็นสมุนไพรต้นแรกที่ลุงจูงนำมาปลูกในสวน ตอนปลูกมีพลังมากเลย หวังว่าจะทำยาให้ภรรยาที่ไม่สบาย จากนั้นก็มีพลังมากขึ้น ปลูกสมุนไพรต้นอื่นๆขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นตอนนี้ไร่สมุนไพรบ้านลุงจูง เป็นไร่สมุนไพรของชุมชนไปแล้วค่ะ เก็บสมุนไพรครบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการต้มยาหม้อ ดื่มยาหม้อ แล้วก็ยังมีการบำรุงผิวสปาแบบกะเหรี่ยงสักครู่ค่ะ ถ้าใครเคยไปรับบริการนวดแผนไทย หรือร้านสปาเสริมสวยต่างๆ เขาก็จะมีการเสิร์ฟน้ำชาอุ่นๆให้จิบเพื่อปรับอุณหภูมิในร่างกาย
หมดที่เนาะเอาใช้ยังไงนะ
ที่นี่สปากะเหรี่ยงแก่นมะกรูดอุทัยธานีก็มีค่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะทำกันเองเลย จิบน้ำสมุนไพรอุ่นๆ แล้วทำสปาสบายๆค่ะ
ใช่ปัจจัยหม้อก่อน เดี๋ยวมาใหม่
สมุนไพรพร้อม น้ำต้มก็เดือดแล้ว ลงมือต้มกันเลย
ผางขมิ้นเครือพญาห้ามเมียมะกะทือโล
ยาหม้อนี้มีสมุนไพรหลายอย่างที่เด็กๆช่วยกันเก็บ
ต้องใส่ให้หมด
กำลังช้างสาร
จะเอามาล้าง
เกล็ดปลาช่อน
ต้มเป็นยา
ต้นหนุ่มสาว ค้างคาวดำ และอื่นๆ
สรรพคุณ ปวดเมื่อยตามร่างกาย บำรุงเลือด
สรรพคุณเด็ดๆของสมุนไพรแต่ละตัวก็จะมารวมกันในหม้อนี้ค่ะ
รอกินนะครับ
ต้มไปค่ะ รอจนเดือด ให้ตัวยาจากสมุนไพร ออกมาในน้ำ ถึงเวลาชิม
เขาเรียกเพราะโอ้ขาวจ้ะ
ขมมากค่ะ
คมมากครับ คมนิดๆจืดๆ
คมครับ เลยแหละ อร่อยครับ
ร่างกายอบอุ่นแล้ว บำรุงผิวด้วยสปากะเหรี่ยงค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราจะมาเสริมสวยกันนะคะ มีไข่ขาวแล้วก็มีฟ้าทะลายโจร แล้วก็มีสำลีไว้พอกตานะคะ
พี่เฉาก๊วยใกล้รุ่งบุญเกิดเป็นสะใภ้ลุงจูง
แล้วก็เจอคอมพิวเตอร์บ่อยๆมัก
มารับช่วงเรียนรู้สมุนไพร
ต้องใช้นะคะถ้าไม่ใช้นี่ไม่ได้นะคะ พอเวลานอนกลางคืนนะตื่นขึ้นมานี่ขี้ตรงขี้ตาออกหมดเลยนะ
วัตถุดิบของใกล้ตัวก็มีไข่เป็ด ใช้แต่ไข่ขาวค่ะ
แล้วไข่แดงเอาไปทอดกินได้ไหมครับ ได้ค่ะ <laughs> อันนี้คือฟ้าทะลายโจรนะคะ มาผสมกับไข่ขาว ไข่ขาวที่เราแยกไว้นะคะ เราก็มาผสม
ฟ้าทลายโจรตากแห้งแล้วก็มาบดเป็นผงไว้ สองอย่างนี้มีฤทธิ์เย็นค่ะ จะช่วยดูดซับสารพิษที่กระบอกตา ดวงตาก็จะชุ่มชื่น สุขภาพตาที่เหนื่อยล้าอยู่หน้าจอกันเยอะๆ ดวงตาก็สดใสขึ้นมาได้
หลับตาทุกคนนะคะ จนกว่าจะถึงจะครบแล้วก็เดี๋ยวค่อย
ตามวิ
เปิดตา
วันดีนะ
อันนี้ไออะไรอ่ะ
เด็กๆนอนรอกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เฉาก๊วยจะดูแลทุกคนเอง พอกทิ้งไว้ 15-20 นาที ก็เป็นอันเสร็จค่ะ
ทำไมอ่ะ
พอเปิดมาแล้วมันใสมากเลยครับ
ไม่ได้ยากเลยอ่ะ
วิวชัดขึ้นครับ สายตาดีขึ้นครับ รู้สึกว่าง่วงนอนครับ
พอกตาเสร็จนะครับผมรู้สึกว่ามันสดชื่นมากเลยครับแล้วมันรู้สึก สบายมากครับสบายตามากเลยครับ
ตาใสแจ๋ว หน้าก็ต้องใสด้วย สปากะเหรี่ยงขั้นตอนต่อไป พอกหน้าค่ะ
นี่มีฟ้าทะลายโจรหั่น แล้วก็ใส่ใน
ฟ้าทลายโจรสด ใบบัวบก ใบย่านาง และผักบุ้ง พืชสมุนไพรฤทธิ์เย็น หั่นหั่นหั่น ตำตำตำ ตำให้แหลก ถ้าใครสะดวกปั่นกับเครื่องปั่นก็ได้เหมือนกันค่ะ
ที่เราตำเสร็จเมื่อกี้นะคะ มารวมพอรวมเสร็จแล้วก็เราก็ใส่ดินสอผงที่เราตำไว้
สมุนไพรฤทธิ์เย็นช่วยให้ผิวหน้าผ่อนคลาย ผิวหน้าที่โดนแดดพอกบ่อยๆ ช่วยบำรุงผิวและลดความหมองคล้ำ ถึงว่าค่ะ คนที่นี่ผิวใสสุขภาพดี คงเพราะรู้จักใช้สมุนไพรดีๆ แบบนี้นี่เอง
รอเป็นณเดชน์เหรอครับ ผมหล่อไหมคะ เป็นนู่นแหละคนที่ใส่จมูก ผมหล่อแล้วครับ เพื่อนผมที่อยู่ข้างหลังก็หล่อแล้วครับ ตอนนี้เราจะมาสุมยาให้ปอดโล่งครับ
ปิดท้ายสปากะเหรี่ยงด้วยการสุมยา อโรมาจากสมุนไพรในครัว มะกรูด หอมแดง ไพล ตะไคร้ ใบหูเสือ
เอาน้ำร้อนมาใส่ แล้วก็สูดอากาศ
เทเลยนะคะ
น้ำร้อนกระตุ้นให้สมุนไพรปล่อยน้ำมันหอมระเหยออกมา แล้วเราก็สูดเข้าปอด ทำให้จมูกโล่ง อาการหวัดคัดจมูกใครที่เป็นภูมิแพ้วิธีนี้ได้ผลค่ะ ข้างนอกสดใสข้างในสดชื่น
สดชื่นมากเลยครับ ผ่อนคลายมากเลยครับ โล่งมากเลยครับ เหมาะกับการไปไร่ครับ เพราะมันสดชื่นสบายเย็นมากๆเลยครับ
มันหอมกลิ่นสมุนไพรครับ เหมาะกับคนที่อยู่ในเมืองมีฝุ่นด้วยครับ ช่วงนี้มีโควิดน่า สุมยาน่าจะได้นะครับ ถ้าสุมแล้วมันจะหายใจโล่งขึ้นด้วยครับ
สมุนไพรที่คลองสะเหลานั่นเหรอครับ ไปที่ไหนก็เจอแต่สมุนไพรครับ แม้แต่เวลาไปหาข้าวโพด เวลาไปเหมือนกับดักหนูดักอะไรก็จะเจอพวกสมุนไพรต่างๆที่อยู่ในป่าครับ หรือเวลาเราแค่ไปเดินเที่ยวเล่นข้าง ทางก็เหมือนกับจะมี สมุนไพรนะครับ ที่ไร่ก็ปลูกที่ไหนก็ได้แหละครับ ที่เราคิดว่า น่าจะดีนะครับ
วันนี้สนุกมากเลยครับที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ เพราะว่าได้เห็นสมุนไพรหลายๆอย่าง แล้วรู้สรรพคุณของสมุนไพรด้วย ผมว่าสมุนไพรบ้านผมเหมาะกับทุกคนครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด พวกเราต้องป้องกันตัวมากๆครับ
สมุนไพรที่อยู่ในบ้านเรานะครับ สามารถเอาเข้าไปในเมืองได้หรือไม่ก็
เอาไปขาย
เริ่มต้นเอาไปขายพอได้กำไรงามๆก็ค่อยมาหาสมุนไพรอย่างอื่นมาทำต่อให้เป็นกิจการหรือไม่ก็ธุรกิจใหญ่ สมมุติเรามาเที่ยวป่าแล้วเราเจอสมุนไพรแล้วก็
สมุนไพร เด็ด
ติดไม้ติดมือกลับไปปลูกที่แถวๆบ้าน หรือไม่ก็ในสวนหลังบ้านก็ได้ครับ เพราะจากนั้นแล้วชุมชนของเราก็เลยจะเป็นชุมชน
ที่มีแต่
สมุนไพรครับ
พื้นที่ใดมีของดีนับเป็นมรดกตกทอดที่ต่อยอดได้ไม่รู้จบ บ้านคลองสะเหลา อุทัยธานี มีความรู้เรื่องพืชพันธุ์สมุนไพรนานาชนิด ลูกหลานนำมาประยุกต์พัฒนาเพิ่มมูลค่าได้ อนาคตอาจจะกลายเป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้ให้ครอบครัวและชุมชนเข้มแข็งค่ะ ต้องขอบคุณเด็กๆ แล้วก็ไร่ลุงจูงมากเลยนะคะทำให้เราได้เรียนรู้สมุนไพรหลายอย่าง ที่สำคัญที่สุดคือถ้าเด็กๆรุ่นหลังยังได้รู้จักยาสมุนไพรที่เป็นชื่อแบบโบราณ ชื่อภาษาท้องถิ่นของชาติพันธุ์ ได้รักษาพืชพันธุ์ต่างๆ ที่อยู่ในชุมชนตนเอง แบบนี้ล่ะค่ะ เราจะสามารถสืบทอดความรู้ องค์ความรู้ และประโยชน์ของสมุนไพรไปได้อีกยาวนานเลยทีเดียว พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ